ทีมชาติไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของปี เมื่อกำหนดการแข่งขันฟุตบอล AFF 2026 ถูกประกาศอย่างเป็นทางการและสร้างเสียงฮือฮาทั้งในไทยและในภูมิภาคอาเซียน ขณะเดียวกันตัวทีมชุดใหญ่ก็เดินหน้าซ้อมอย่างหนักก่อนต้องเจอกับศรีลังกาในเกมอุ่นเครื่องที่อาจถูกมองว่าเป็นงานง่าย แต่ในความจริงแล้วมันซ่อนความท้าทายที่ใหญ่กว่าไว้ โดยเฉพาะโจทย์ที่ทีมชาติไทยจำเป็นต้องแก้ก่อนถึงเกมสำคัญ การซ้อมครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการเรียกความฟิตหรือเล่นบอลกันเบาๆ แต่เป็นเหมือนบททดสอบสภาพทีมความพร้อมความเข้าใจแท็กติกและใจที่ต้องแข็งแกร่งกว่าที่เคย ในขณะที่เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ AFF 2026 จะระเบิดความมันอย่างเป็นทางการในอีกไม่นาน การซ้อมก่อนพบศรีลังกาอาจดูเหมือนเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่ง แต่ภาพที่ออกมาจากสนามซ้อมกลับสร้างความสนใจอย่างมาก หลายจังหวะที่นักเตะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นแบบเต็มสปีด บางช่วงที่ต้องเร่งแก้ในจุดอ่อนที่เห็นมาชัดเจนในเกมก่อนหน้า โดยเฉพาะเกมที่ไทยเจอคู่แข่งที่เน้นเกมรับลึก ทำให้การสร้างสรรค์โอกาสไม่ไหลลื่นตามที่คาดหวัง การซ้อมครั้งนี้จึงมุ่งเน้นการทะลุแนวรับ การเจาะช่องการเคลื่อนที่เพื่อสร้างพื้นที่ และการจบสกอร์ให้เฉียบคมกว่าที่ผ่านมา สิ่งที่เห็นได้ชัดคือสไตล์ที่โค้ชชุดปัจจุบันต้องการยกระดับให้ทีมเล่นเร็ว มีความกระหายและไม่ปล่อยให้คู่แข่งตั้งเกมได้ง่ายเหมือนที่ผ่านมา จังหวะเพรสซิ่งถูกเน้นหนักมากบางช่วงเรียกได้ว่าไล่กดดันกันแบบไม่ปล่อยให้หายใจ ในความเข้มข้นขององค์การซ้อมยังมีช่วงที่ทีมถูกจับมาซ้อม set play ทั้งลูกเตะมุมลูกฟรีคิกการเปิดบอลจากด้านข้างรวมถึงการป้องกันเกมสวนกลับที่ถูกย้ำถึงความสำคัญ เพราะในหลายเกมที่ผ่านมาทีมไทยมักพลาดเสียประตูจากจังหวะสวนกลับเพียง1หรือ2ครั้ง รูปเกมที่ถือว่าดีกว่าแต่กลับต้องเจอความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผลการแข่งขันพลิกไปอีกทาง นั่นคือเหตุผลที่โค้ชย้ำว่า ทุกจังหวะคือรายละเอียด และต้องทำให้ดีที่สุดเพราะแม้ศรีลังกาจะไม่ใช่ทีมที่อยู่ในระดับสูงสุดของเอเชีย แต่เกมนี้จะเป็นการจำลองสถานการณ์และทดสอบความพร้อมก่อนเกมใหญ่ในทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคที่กำลังจะมาถึง การซ้อมที่เข้มข้นทำให้แฟนบอลตื่นเต้นไม่น้อย หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบรรยากาศแบบนี้คือสิ่งที่ทีมไทยควรมีมานานแล้ว ทุกคนดูทุ่มเททั้งแข้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ที่ถูกเรียกเข้ามาเพื่อสร้างมิติใหม่ให้ทีม น่าสนใจว่าโค้ชจะเลือกใครเป็นตัวจริงในเกมกับศรีลังกา เพราะมีหลายตำแหน่งที่แข่งขันกันดุเดือด โดยเฉพาะกองหน้าที่ตอนนี้มีทั้งสายยิงคม สายสปีด และสายพักบอลซึ่งแต่ละคนแสดงผลงานในการซ้อมได้อย่างน่าชื่นชม นอกจากนี้ยังมีดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มเกินคาด บางคนถึงขั้นทำให้สตาฟโค้ชต้องหันมามองกันหลายครั้งว่าพร้อมแล้วหรือยังสำหรับเกมจริง โจทย์สำคัญที่ทีมต้องแก้ให้ได้ก่อนเกมนี้คือเรื่องเกมรุกที่ขาดความหลากหลายและความแน่นอนในบางจังหวะ หลายครั้งจังหวะสุดท้ายไม่แม่นพอ ทั้งการยิงที่ขาดน้ำหนักหรือการส่งบอลที่ไม่เด็ดขาด ทำให้การสร้างโอกาสกลายเป็นการเสียบอลในพื้นที่อันตรายจนคู่แข่งสวนกลับ สิ่งนี้กลายเป็นหัวข้อหลักที่โค้ชต้องการแก้ไขแบบเร่งด่วน เพราะใน AFF 2026 ทีมที่จะต้องเจอมีทั้งทีมที่ตั้งรับเหนียวแน่นและทีมที่เล่นโต้กลับเฉียบขาด เช่นเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่กัมพูชาในยุคใหม่ที่พัฒนาเกมเร็วขึ้นอย่างผิดหูผิดตา การแก้โจทย์เหล่านี้ในการเจอกับศรีลังกาจึงถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะทดลองแท็กติกใหม่ๆเทคนิคการเจาะเกมรับการเล่นลูกสั้นการประสานงานระหว่างกลางและหน้า รวมถึงวิธีการขึ้นเกมสองฝั่งที่ต้องมีจังหวะแน่นขึ้นกว่าเดิม สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือทีมไทยปัจจุบันพยายามปรับสไตล์ให้เหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่มากขึ้น ไม่ใช่แค่ครองบอลเฉยๆแต่ต้องเป็นการครองบอลที่มีความหมาย มีการเคลื่อนที่สร้างพื้นที่ให้เพื่อน มีการเข้าทำที่ควบคุมจังหวะเกมได้เองไม่ใช่ปล่อยให้คู่แข่งเป็นคนกำหนดจังหวะ บรรยากาศในสนามซ้อมสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของโค้ชที่ต้องการยกระดับความเร็ว ความเฉียบคมและความสมดุลของทีมซึ่งหลายจังหวะการซ้อมแบบสปีดเร็ว ถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มจินตนาการเกมรุกให้มากขึ้น ในฝั่งของเกมรับก็มีการซ้อมอย่างละเอียด ไม่ใช่แค่แผงหลังแต่รวมถึงกองกลางตัวรับด้วย เพราะหนึ่งในปัญหาที่ทีมไทยเจอบ่อยคือพื้นที่ระหว่างกลางสนามกับแนวรับที่ถูกคู่แข่งใช้เจาะเป็นประจำ โค้ชได้ให้กองกลางทั้งสองฝั่งและตัวรับกลางซ้อมเข้าปิดพื้นที่อย่างรวดเร็ว รวมถึงการยืนซ้อนตำแหน่งเพื่อไม่ปล่อยให้เกิดช่องว่าง นอกจากนี้ยังมีการซ้อมการวิ่งถอยหลังอย่างเป็นระบบเพื่อรับมือเวลาถูกสวนกลับ ซึ่งเป็นจุดที่หากไม่เตรียมตัวให้ดีจะเป็นปัญหาใหญ่ใน AFF อย่างแน่นอนเพราะหลายทีมนั้นมีผู้เล่นความเร็วสูงที่พร้อมฉวยโอกาสในทุกวินาที ในส่วนขององค์การประกาศวันแข่งขัน AFF 2026 ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วภูมิภาคนั้น ถือเป็นจุดที่ทำให้แฟนบอลไทยรู้สึกถึงความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า เพราะปีนี้ทัวร์นาเมนต์มีการปรับระบบการแข่งขันให้ดูเดือดขึ้น แข่งขันถี่ขึ้น และมีความเข้มข้นตั้งแต่รอบแรก นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าหลายทีมเตรียมส่งชุดใหญ่เต็มกำลังมาเล่น ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามที่ต้องการทวงคืนความเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาค อินโดนีเซียที่กำลังพัฒนาทีมชุดใหม่อย่างจริงจัง มาเลเซียที่ต้องการล้างแค้นไทย ฟิลิปปินส์ที่กำลังกลับมาสร้างทีมใหม่ รวมถึงสิงคโปร์ที่กำลังพัฒนาระบบเยาวชนจนแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้หลายคนจะมองว่า AFF คือโซนการแข่งขันระดับภูมิภาคแต่ความจริงแล้วมันคือทัวร์นาเมนต์ที่แฟนบอลทั่วอาเซียนติดตามอย่างล้นหลาม และหลายชาติใช้เป็นเวทีวัดศักยภาพของทีมว่าพร้อมแค่ไหนในการยกระดับไปสู่เอเชีย การประกาศวันแข่งขันที่ชัดเจนทำให้ทุกทีมเริ่มเดินหน้าซ้อมอย่างจริงจัง ส่วนไทยเองก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด เพราะการป้องกันตำแหน่งหรือการไล่ล่าความสำเร็จใน AFF ไม่ใช่เรื่องง่ายทีมที่ดูอ่อนกว่าบนกระดาษอาจกลายเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลา เมื่อมองย้อนกลับมาที่ทีมไทยความกดดันก็สูงขึ้นตามไปด้วยเพราะแฟนบอลไทยต้องการเห็นผลงานที่โดดเด่นกว่าเดิม ต้องการเห็นทีมที่มีความกระหาย ต้องการเห็นความมุ่งมั่นที่สื่อถึงการพัฒนาที่แท้จริง ไม่ใช่การเล่นแบบย่ำอยู่กับที่เหมือนในบางช่วงที่ผ่านมา การซ้อมก่อนเจอศรีลังกาครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความหมายที่มากกว่าเกมอุ่นเครื่อง เพราะมันคือการสร้างภาพรวมของทีมที่จะถูกส่งไปลุย AFF 2026 การที่นักเตะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการซ้อม บวกกับรูปแบบการเล่นที่โค้ชกำลังพยายามปรับใหม่ ทำให้หลายคนเริ่มมั่นใจว่าทีมไทยอาจพร้อมมากกว่าที่คิด สิ่งที่น่าจับตามองอีกอย่างคือความสัมพันธ์ภายในทีม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่ตอนนี้ดูเข้ากันได้ดี และหลายคนดูมีพลังในการแข่งขันสูงขึ้นกว่าเดิม การส่งต่อพลังบวกแบบนี้ทำให้สภาพทีมโดยรวมดูลงตัวขึ้นมาก นักเตะหลายคนพูดตรงกันว่าบรรยากาศในทีมดีมาก ทุกคนพร้อมช่วยกันและผลักดันทีมไปข้างหน้า นี่คือสิ่งสำคัญในเกมระดับทีมชาติ เพราะความสามัคคีความเข้าใจและพลังร่วมกันคือสิ่งที่สามารถทำให้ทีมที่ดูเป็นรองสามารถชนะทีมที่แข็งกว่าได้ เมื่อมองไปยังอนาคตของทีมไทยใน AFF 2026 การซ้อมครั้งนี้คือภาพสะท้อนว่าไทยอาจกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่เน้นการทำงานร่วมกันแบบเป็นระบบมากขึ้น ไม่ใช่แค่ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ แต่เป็นภาพรวมของทีมที่ต้องเดินไปในทิศทางเดียวกัน ความคมความเร็วความเข้าใจเกม และความพร้อมทางจิตใจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะพาทีมไทยไปให้ถึงจุดที่แฟนบอลฝันไว้ และเกมกับศรีลังกาจะเป็นบททดสอบบทแรกของความพร้อมทั้งหมดนั้น ทีมชาติไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของปี เมื่อกำหนดการแข่งขันฟุตบอล AFF 2026 ถูกประกาศอย่างเป็นทางการและสร้างเสียงฮือฮาทั้งในไทยและในภูมิภาคอาเซียน ขณะเดียวกันตัวทีมชุดใหญ่ก็เดินหน้าซ้อมอย่างหนักก่อนต้องเจอกับศรีลังกาในเกมอุ่นเครื่องที่อาจถูกมองว่าเป็นงานง่าย แต่ในความจริงแล้วมันซ่อนความท้าทายที่ใหญ่กว่าไว้ โดยเฉพาะโจทย์ที่ทีมชาติไทยจำเป็นต้องแก้ก่อนถึงเกมสำคัญ การซ้อมครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการเรียกความฟิตหรือเล่นบอลกันเบาๆ แต่เป็นเหมือนบททดสอบสภาพทีมความพร้อมความเข้าใจแท็กติกและใจที่ต้องแข็งแกร่งกว่าที่เคย ในขณะที่เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ AFF 2026 จะระเบิดความมันอย่างเป็นทางการในอีกไม่นาน การซ้อมก่อนพบศรีลังกาอาจดูเหมือนเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่ง แต่ภาพที่ออกมาจากสนามซ้อมกลับสร้างความสนใจอย่างมาก หลายจังหวะที่นักเตะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นแบบเต็มสปีด บางช่วงที่ต้องเร่งแก้ในจุดอ่อนที่เห็นมาชัดเจนในเกมก่อนหน้า โดยเฉพาะเกมที่ไทยเจอคู่แข่งที่เน้นเกมรับลึก ทำให้การสร้างสรรค์โอกาสไม่ไหลลื่นตามที่คาดหวัง การซ้อมครั้งนี้จึงมุ่งเน้นการทะลุแนวรับ การเจาะช่องการเคลื่อนที่เพื่อสร้างพื้นที่ และการจบสกอร์ให้เฉียบคมกว่าที่ผ่านมา สิ่งที่เห็นได้ชัดคือสไตล์ที่โค้ชชุดปัจจุบันต้องการยกระดับให้ทีมเล่นเร็ว มีความกระหายและไม่ปล่อยให้คู่แข่งตั้งเกมได้ง่ายเหมือนที่ผ่านมา จังหวะเพรสซิ่งถูกเน้นหนักมากบางช่วงเรียกได้ว่าไล่กดดันกันแบบไม่ปล่อยให้หายใจ ในความเข้มข้นขององค์การซ้อมยังมีช่วงที่ทีมถูกจับมาซ้อม set play ทั้งลูกเตะมุมลูกฟรีคิกการเปิดบอลจากด้านข้างรวมถึงการป้องกันเกมสวนกลับที่ถูกย้ำถึงความสำคัญ เพราะในหลายเกมที่ผ่านมาทีมไทยมักพลาดเสียประตูจากจังหวะสวนกลับเพียง1หรือ2ครั้ง รูปเกมที่ถือว่าดีกว่าแต่กลับต้องเจอความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผลการแข่งขันพลิกไปอีกทาง นั่นคือเหตุผลที่โค้ชย้ำว่า ทุกจังหวะคือรายละเอียด และต้องทำให้ดีที่สุดเพราะแม้ศรีลังกาจะไม่ใช่ทีมที่อยู่ในระดับสูงสุดของเอเชีย แต่เกมนี้จะเป็นการจำลองสถานการณ์และทดสอบความพร้อมก่อนเกมใหญ่ในทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคที่กำลัง